การรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจากทางด้านศบคนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบแปด คนนะครับแต่ว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะกรณีที่มีคนไทยเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็พบว่าติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกา สิบ คนด้วยกันครับ
นอกจากนี้ประเด็นเรื่องของการติดเชื้อจากการไปท่องเที่ยวสถานบันเทิงก็เริ่มมาเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องกลับมากังวลอีกรอบแล้วนะคะเพราะว่ามีกรณีของนักศึกษาค่ะที่ไปรับเชื้อโควิด สิบเก้า มาจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังที่จังหวัดนครปฐมรวมถึงอีกหนึ่งกรณีก็คือว่ามีผู้ที่เป็นชาวจังหวัดเลยนะคะแต่ว่าติดเชื้อจากการมาท่องเที่ยวในสถานบันเทิงในจังหวัดในพื้นที่กรุงเทพด้วยค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ทางศบคค่อนข้างเป็นห่วงครับการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์จำเป็นจะต้องมีมาตรการค่อนข้างเข้มงวดเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ
ก็ได้รับรายงาน จากทาง กรมควบคุมโรคนะครับ
วันนี้มีการแถลงโดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคเปิดเผยไทม์ไลน์กรณีของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
นะครับทางด้านจังหวัด ก็คือ เป็น
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นักศึกษา
และก็ไปเชื่อมโยงกับการไปที่สถานบันเทิงในจังหวัดนครปฐม
เก้าปี นะครับก็ พักที่หอพักแถวศาลายาใน
มีไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่มีนาคม
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่มีนาคม
อยู่แต่ในหอพัก ยี่สิบสามมีนาคมไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวแถวพุทธมณฑลร่วมกับเพื่อนสิบเอ็ด
ไปอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ทางศบคก็ให้ความสำคัญคือการกระจายวัคซีน
คน
ทาง
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้ามีนาคมเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตกับเพื่อนอีก
กระทรวงสาธารณสุข ก็ ทางท่าน
เก้า คน
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
โดยใช้สายการบินแอร์เอเชียแล้วก็ไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งมีการเช่ารถขับเพื่อการท่องเที่ยว ยี่สิบเก้า มีนาคมเดินทางกลับมาในกรุงเทพโดยสายการบินแอร์เอเชียแล้วก็มีแม่มารับที่สนามบินวันที่ สามสิบ มีนาคมขับรถส่วนตัวกลับมาที่หอพักที่นครปฐมแล้วก็ตอนเย็นไปเล่นแบดมินตันกับเพื่อนอีก แปด คน สามสิบเอ็ด มีนาคมก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัยก็มีโอกาสเจอเพื่อนอีกประมาณ ห้าสิบ คนรับประทานอาหารที่โรงอาหารแล้วก็มีโอกาสเดินทางมาดูงานในกรุงเทพโดยใช้รถยนต์ส่วนตัว ในวันเดียวกันทราบว่ามีพนักงานที่อยู่ในสถานบันเทิงที่ตัวเองเคยไปเที่ยวติดเชื้อโควิด สิบเก้า รุ่งขึ้นวันที่ หนึ่ง เมษายนก็เดินทางไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อนะครับนอกจากนั้นอีกหนึ่งกรณีก็คือผู้ติดเชื้อในจังหวัดเลยเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวังสะพุงและก็พบว่ายังเชื่อมโยงกับการไปที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพด้วยซึ่งก็ยอมรับว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงสำหรับการติดเชื้อจากสถานบันเทิงเพราะฉะนั้นทางศบคเลยฝากไปให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับร่วมมือกันอย่าประมาทการ์ดอย่าตกและขอให้มีการฉีดวัคซีนทั้งประเทศให้ถึงร้อยละหกสิบก่อนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับไปฟังเสียงคุณหมอทวีสินพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ทั้งหลายเป็นที่กักกันนะครับสิ่งที่น่ากังวลใจ อยู่ที่เรื่องของกลับมาใกล้ตัวสถานบันเทิงนะครับตลาดสดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ยังต้องมีการ ดูแลกันอย่างดีนะครับตอนนี้กลับมาอยู่ในสถานะที่เราเคยเจอมาก็คือสถานบันเทิงนะครับซึ่งปีที่แล้วเราเผชิญหน้ากันกับปัญหาด้านนี้แล้วเราก็ใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งในการควบคุมมันขอให้ทุกท่านถึงแม้จะมีวัคซีนตอนนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ยังประมาทไม่ได้ไม่ประมาทกาจจะตกนะครับ
ขณะที่ไทยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบแปด คนนะครับ แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ สี่สิบห้า คน มาจากการติดเชื้อจากระบบเฝ้าระวัง สี่สิบสอง คน มาจากการค้นหาเชิงรุก สาม คน เป็นการติดเชื้อมาจากต่างประเทศ สิบสาม คน รวมยอดติดเชื้อสะสมมาถึงวันนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน รักษาหาย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก คน ผู้เสียชีวิตยังคงเท่าเดิมที่ เก้าสิบสี่ คนครับ
มีรายงานนะคะว่าพบผู้เดินทางสัญชาติไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศแทนซาเนียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็โมซัมบิก สิบ คนด้วยกันค่ะติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาใต้ก็มีทั้งที่ไม่แสดงอาการและแสดงอาการด้วยนะคะประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะแล้วก็ช่วงอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ปีอายุน้อยที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ปีค่ะและอายุมากที่สุดคือ หกสิบหก ปีซึ่งทางกรมควบคุมโรคได้ประกาศรายชื่อประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์ทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะคะก็คือแอฟริกาใต้ซิมบับเวโมซัมบิกบอตสวานาแซมเบียเคนยารวันดาแคเมรูนสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก แทนซาเนียรวมถึงกานาด้วยซึ่งรายชื่อประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์ก็จะมีการทบทวนในทุกๆเดือนนะคะซึ่งจากประเทศเหล่านี้เนี่ยเข้ามายังคงหลักเกณฑ์เดิมค่ะกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ ทางด้านของนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของปัญหาการติดเชื้อที่มีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงมากยิ่งขึ้นทั้งที่ปทุมธานีนครปฐมและกรุงเทพด้วยค่ะเพราะว่ามีการแพร่เชื้อไปยังผู้ใกล้ชิดหลายคนรวมทั้งเริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วนะคะว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอีกเคสแรกค่ะเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงที่จังหวัดปทุมธานีผู้ป่วยรายแรกเนี่ยเป็นนักศึกษาชายวัย ยี่สิบ ปีก็ไปแพร่เชื้อในกลุ่มเพื่อนๆส่วนเคสที่จังหวัดนครปฐมผู้ป่วยรายแรกเนี่ยเป็นชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีอาชีพเป็นนักร้องในสถานบันเทิงก็ไปแพร่เชื้อยังคนใกล้ชิดเพื่อนแล้วก็ผู้ที่ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคลัสเตอร์จากสถานบันเทิงย่านทองหล่อค่ะผู้ป่วยบางรายเนี่ยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงย่านรัชดาแล้วก็พระรามเก้าด้วยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสอบสวนโรคแล้วก็ติดตามตัวผู้สัมผัสเสี่ยงอยู่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีครับวันนี้คุณหมอชำนิจิตตรีประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ได้ชี้แจงกรณีของพระครูสิริปัญญาเมธีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ที่ท่านมรณภาพหลังจากรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็มรณภาพในวันที่ หนึ่ง เมษายน โดยบอกว่าจากรายงานผลการชันสูตรอย่างไม่เป็นทางการพบว่าเป็นผลมาจากเส้นเลือดหัวใจตีบซึ่งตรงนี้อาจจะมีผลต่อการมรณภาพนอกจากนั้นยังไม่พบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันเพราะฉะนั้นผลสรุปเบื้องต้นก็คือวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นสาเหตุของการมรณภาพในครั้งนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ